ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดี๋ยวตาพาชิมพามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าอร เป็นอีกหนึ่งร้านลับที่มีคนแนะนำมาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านนี้มันอร่อยมาก ความอร่อยอยู่ที่ซี่โครงอ่อนและน้ำซุปปรุงรสแบบเข้มข้นต้มยำ ร้านนี้เปิดมามากกว่า สิบ ปี ในขณะที่รอป้าอรปรุงรสนะคะ เราก็มาเตรียมโหระพาและถั่วงอก ใช้เวลาไม่นานก็ได้มาแล้วจ้าสองถ้วย เมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะ จะเป็นต้มยำและอีกถ้วยหนึ่งจะเป็นต้มยำน้ำตกมองด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วว่ามีความแซ่บขนาดไหน เครื่องปรุงที่อยู่ข้างๆ เรียกได้ว่ามีเอาไว้แค่ประดับเท่านั้นล่ะค่ะ ร้านป้าออน ในจังหวะที่สาวเส้นขึ้นมาแทบบอกตัวเองว่าทำไมฉันเพิ่งรู้จักร้านนี้เนี่ย ความอร่อยของกระดูกอ่อนก็ดีงามพระรามแปด ความเลอเลิศของน้ำซุปประหนึ่งดังมิสแกรนด์เชียงราย ร้านป้าออนเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่โมงนะคะ หยุดวันจันทร์ ราคาอาหารเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท สำหรับใครที่อยากมาลองกินร้านป้าออนนะคะ พิกัดอยู่แถวเกาะลอยปัก จี พี เอส มาเลยจ้า
ใคร
มีร้านอื่นแนะนำเมนมาบอกด้วยนะ